เพื่อไม่ให้พลาดเมนูเด็ดอย่าลืมกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ papeega Channel ค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปทำแซนด์วิชทอดค่ะ อาหารว่างทำง่ายแต่อร่อยนะคะ วันนี้จะเป็นแซนด์วิชทอดสี่สหายค่ะ สี่สหายจะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเพื่อนๆไปติดตามรับชมกันเลยนะคะ วัตถุดิบที่ปาใช้ค่ะในแซนด์วิชทอดสี่สหายนะคะ ปาจะใช้ขนมปังแผ่นค่ะ วันนี้จะทำด้วยกัน4ชิ้นนะคะ ก็ให้เตรียมค่ะ4แผ่นนะคะ ไส้ค่ะเพื่อนๆก็สามารถนำมาไส้อื่นมาใส่แทนก็ได้นะคะ แต่วันนี้ค่ะปาจะใช้เป็นแฮมค่ะ ไส้กรอก เบคอน แล้วก็ชีสนะคะ ในส่วนของแฮม ไส้กรอก แล้วก็เบคอนนะคะ ให้ทำการหั่นให้เป็นแผ่นเล็กๆนะคะ แล้วก็จะใช้เกล็ดขนมปังค่ะ ไข่ไก่นะคะ แล้วก็จะเพิ่มเติมรสชาติให้กับเมนูแซนด์วิชทอดของเราค่ะ ด้วยซอสต่างๆนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเลือกได้ตามชอบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซอสพริก ซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วก็มายองเนสค่ะ ขั้นตอนแรกในการทำนะคะ ให้นำขนมปังค่ะ มารีดบริเวณตรงกลางขนมปังแบบนี้นะคะ ในการรีดขนมปังค่ะ ใช้อุปกรณ์อะไรก็ได้นะคะ ที่สามารถรีดขนมปังได้ค่ะ ปาก็จะใช้แก้วใบนี้แหละค่ะ ทำการรีดขนมปังนะคะ การรีดขนมปังค่ะ ก็ให้รีดเฉพาะตรงกลางนะคะ แบบที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยค่ะ เมื่อทำการ รีดขนมปังแล้วค่ะ ก็ให้ใส่ซอสลงไปนะคะ ตรงกลางเลย อันนี้จะเป็นซอสพริกนะคะ แล้วปาก็จะใส่ซอสมะเขือเทศลงไปด้วยค่ะ แล้วก็ เติมมายองเนสสักเล็กน้อยค่ะ ปริมาณซอสค่ะ ก็ใส่ได้ตามความชอบเลยนะคะ จากนั้นก็ทาให้ทั่ว ขนมปังเลยค่ะ และเมื่อทาซอสเสร็จแล้วค่ะ ก็ให้นำไส้นะคะ ลงมาใส่บนแผ่นขนมปังได้เลยค่ะ ใส่ไส้เสร็จแล้วเราก็โรยด้วยชีสค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็ให้พับเลยค่ะ จากนั้นก็ใช้มือนะคะ กดปิดปากแซนด์วิชค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการห่อแซนด์วิชนะคะ อีกสักหนึ่งแผ่นค่ะ ทำการรีดบริเวณตรงกลางของขนมปังนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่ซอสได้ตามชอบเลยค่ะ เมื่อใส่ซอสเสร็จแล้วค่ะเราก็ทำการเกลี่ยนะคะให้มันทั่วบริเวณหน้าขนมปังค่ะ เมื่อทาทั่วแล้วค่ะก็นำไส้มาใส่เลยนะคะ แล้วก็โรยด้วยชีสค่ะ จากนั้นก็พับนะคะแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ใช้มือนี่แหละค่ะกดแซนด์วิชนะคะให้มันปิดปากแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้แซนด์วิชนะคะที่ทำการห่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันนะคะ ห่อแซนด์วิชเสร็จแล้วนะคะก็ตอกไข่ใส่ชามเลยค่ะ แล้วก็ทำการตีนะคะ และเมื่อทำการตีไข่เสร็จแล้วค่ะ ห่อแซนด์วิชเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปค่ะ ก็ให้นำมาชุบไข่ค่ะ ชุบไข่เสร็จแล้วค่ะก็ให้นำมาคลุกกับเกล็ดขนมปังนะคะ เมื่อโรยด้วยเกล็ดขนมปังเสร็จแล้วค่ะก็พักเอาไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะให้ได้ลักษณะนี้นะคะ เมื่อชุบเกล็ดขนมปังเสร็จแล้วนะคะ เวลาเอาขึ้นค่ะก็สะบัดสะบัดเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใส่จานพักเอาไว้ก่อนค่ะ นี่ค่ะหลังจากที่เรานะคะ ทำการชุบเกล็ดขนมปังแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำเอามาทอดกันนะคะก็นำกระทะขึ้นตั้งเตาได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะน้ำมันก็ไม่ต้องใช้เยอะค่ะใช้ประมาณนี้ก็พอนะคะจากนั้นก็เปิดไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ นี่ค่ะและตอนนี้นะคะน้ำมันมันน่าจะร้อนแล้วค่ะวิธีการเช็คน้ำมันนะคะร้อนไม่ร้อนเนี่ยปาก็จะใช้ตะเกียบไม้ค่ะ แล้วก็จุ่มไปเลยนะคะ ถ้าเกิดมีฟองอากาศค่ะรอบๆตะเกียบไม้แล้วค่ะนั่นคือน้ำมันของเราค่ะร้อนใช้ได้แล้วนะคะ น้ำมันร้อนแล้วค่ะแล้วก็ใส่แซนด์วิชของเราลงไปเลยค่ะ แล้วก็หมั่นคอย ตะแคงดูนะคะ และเมื่ออีกด้านหนึ่งค่ะมันเหลืองแล้วค่ะเราก็ทำการพลิกกลับได้เลยค่ะ แล้วก็ให้ทำการทอดค่ะจนอีกด้านหนึ่งนะคะมันเหลืองแบบนี้ค่ะ ในการทอดแซนด์วิชนะคะจะทอดให้แค่ขนมปังค่ะมันออกสีเหลืองแบบนี้นะคะนั่นก็คือใช้ได้แล้วค่ะ เมื่อมันเหลืองค่ะได้แบบนี้แล้วนะคะก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ แล้วก็พักทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ และนี่ค่ะก่อนที่เราจะลงรอบต่อไปนะคะ ก็ให้ ใช้กระชอนทีๆนะคะ โกยเศษเกล็ดขนมปังขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วก็ลงรอบต่อไปได้เลยค่ะ เมื่อนำแซนด์วิชทอดขึ้นมานะคะ ก็พักทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ หลังจากแซนด์วิชทอดของเราค่ะสะเด็ดน้ำมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะแซนด์วิชทอดสี่สหายจากช่อง papeega Channel อย่าลืมไปทำทานกันดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเมนูนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่อง papeega Channel ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ